โอ้ย ซ้ำสุกเบิด
ใช้ว่าเอือ
ของว่ามันไก่ง่วงเนาะ รถก็ได้ ว่าทาตีน โอ้โห บ่แม่น โอ้ ตอนนี้เซียนนกกำลังเฮ็ดหยังเด้เนาะ โอ้ย
คั่วเป็ดอยู่พี่น้อง คั่วเป็ดอยู่
สบายดี โอ้ เซียนนกนี่
เฮ็ดแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮ็ดแซ่บๆ ปี้งเป็ดแซ่บๆ มื้อนี้ นี่เป็นสูตรเด้อพี่น้อง สูตร
สูตรหยัง
สูตรบ่ได้ลัก กินได้กะดื้อ
มีเครื่องปรุงเพิ่น โอ้ ผู้บ่าวเพิ่นปี้งเป็ด เฮ็ดหยังเจ๊ ปี้งหัวเป็ด ใส่บี ทาบีเนาะ ยิ้มเลยติ <laughs> ระหว่างปี้งเป็ดกับเจ้านี่ไผแซ่บกว่ากัน
ข้อยแหละ
<laughs> เจ้าได้แซ่บกว่าเนาะ
ทั้งมันพร้อม
น่า ทั้งมันพร้อม มันอยากมืดๆ จักหน่อย ถ่ายกลางคืน จักหน่อย เซียนหยังเกาะ ชื่อเจ้า เซียนปัดบ่ เซียนปัด เซียนนก เซียนนกคั่วอยู่หลังบ้านพู้น นี่มันเซียนหยังนี่ขาวๆ นี่ เซียนแมว เซียนแมว คือฝนสิตกเนาะ บรรยากาศว่า ผู้สาวเพิ่นนั่งอยู่ เพิ่นถ่ากินได้นี่ <laughs> จักหน่อยปัดปิ้งแล้ว เพิ่นก็เป็นคนมาบริหาร เอาบ่ทันสุกติ พอแล้ว พอแล้ว
มันเหลี่ยมเลยใช่
นี่แม่น
ซ้ำสิได้กินปิ้งเป็ดเมาก่อนนี่พี่น้องเอ้ย
เซียนนกเจ้าเมาน้ำซ่านะ
ซ้ำสิได้กินปิ้งเป็ดพี่น้องเอ้ย
โอ้ จะได้แมนยูเขา <laughs> ໄດ້ແຊ້ມໜຶ່ງແຕ່ວ່າເນາະ. ແຊ້ມໜຶ່ງ ໄດ້ແຊ້ມໜຶ່ງ.
ບໍ່ຢາກເວົ້າ.
ໄດ້ແຊ້ມໜຶ່ງ.
ແຊ້ມໜຶ່ງກໍເອົາ.
ແຊ້ມໜຶ່ງກໍເອົາ.
ລະດູການ
ແຕ່ກະໂດນ.
ໂດນກະຢ່ານະ ປີໜ້າເອົາໃໝ່ ຮອບໜ້າເອົາໃໝ່.
ເອົາແຊ້ມເກົ່າອີກເນາະ ປີໜ້າເນາະ.
ບໍ່ແລ້ວ ແຊ້ມອຸ່ນເຄື່ອງ ສ້າງເວົ້າ ເອົາໃໝ່ແລ້ວເວີຍປີໜ້າ.
ໂອ້ຍ ນີ້ກະແມ່ນຢູ່ກັນນີ້ເນາະ.
ມີແຕ່ເດັກຜີ ບໍ່ແມ່ນເດັກຜີ ບໍ່ໄດ້ມານັ່ງໄດ້ຢູ່ນີ້.
ໂອ້ ມັນລຳເນາະ.
ມັນມືດ.
ມັນມືດເນາະ.
ມັນກະລຳແດ່ຢູ່ດອກ.
ມັນເປັນແບບວ່າ
ມັນອູດໝູ່
ມັນຜຶບ ມັນຜຶບວ່າຊັ້ນຊະ.
ມັນຜຶບ ໄຟມັນໄໝ້ວ່າຊັ້ນຊະ.
ບັນຍາກາດບ້ານເຮົາເນາະ. ອໍ ມາມືດແທ້ເນາະທາງນີ້ເນາະ.
ບໍ່ມີເງິນຈ່າຍຄ່າໄຟພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ແມ່ນ ບ້ານເຮົາເຂົາເມືອນາເບິດ.
ກໍອອກນາ.
ໂອ້ ຜູ້ສາວເພິ່ນຖ້າກິນປີ້ງເປັດເດ້.
ເສຍຜູ້ສາວມານັ່ງຖ້າ
ນັ່ງຖ້າກິນປີ້ງເປັດ. ປີ້ງແລ້ວກໍປີ້ງຫຍັງອີກຕໍ່?
ປີ້ງແບ້ <laughs> ປີ້ງງົວບໍ່?
ອຸ້ຍ
ປີ້ງເປັດກັບປີ້ງໄກ່ນີ້ ໂຕໃດມັນກວ່າ?
ບໍ່ສູ້ເຮົາດອກເວີຍ ບໍ່ສູ້ເຮົາດອກເວີຍ.
ບໍ່ສູ້ຄົນປີ້ງ.
ບໍ່ ບໍ່ສູ້ຄົນປີ້ງເນາະ.
ສູ້ຄົນປີ້ງ.
ບ້າເວີຍ. ເຮົານີ້ວ່າຄົນເມົານະມັນເວີຍ.
ເມົາມັນບໍ່? ບໍ່ <laughs> ປີ້ງເປັດກັບປີ້ງໄກ່ນີ້ສູ້ປີ້ງໝູບໍ່ໄດ້ດອກ ຄວາມມັນເນາະ. ຝົນຊິຕົກເດ້. ໜ້າບູດແທ້.
ຜູ້ສາວ
ຜູ້ສາວມາໜ້າບູດ ຜູ້ສາວ ໄມ່ປຸງ ໄມ່ປຸງ. ເອົາໄຟມາໄຕ່ມັນກະຮຸ່ງຈັກໜ່ອຍເນາະ. ບັນຍາກາດບ້ານເຮົາ ຜູ້ນອນຖ້າກໍນອນຖ້າ ຜູ້ນັ່ງຖ້າກໍນັ່ງຖ້າເດີ.
ຜູ້ກິນເບຍຖ້າກໍຈົນເມົາ.
ຜູ້ກິນນ້ຳຊາຖ້າກໍຈົນເມົາລະ ເມົານ້ຳຊາລະ.
ລັອກແລ້ວລັອກໄປເບິດບາດນີ້ ໄປກຸມໄຂປະຕູບໍ່ຢຽບ ໄຂປະຕູບໍ່ຢຽບໄດ້.
ກຸມແລ້ວກໍບໍ່ເຫັນແລ້ວຢູ່ໃນຫ້ອງ ລັອກ ລັອກ.
ໂອ້ ມັນຫຍັງນະ ມັນບໍ່ທັນສຸກ
ໄຟມັນ ມັນແຫມຕົວນີ້ມັນແຊບ. ບໍ່ມີຫຍັງ ມີຫຍັງ
ບໍ່ເຫັນດອກ. ຕາໂດນໄດ້ຈົນດັບແລ້ວ. ໂອ້ ສຽນນົກວ່ະ.
ໂອ້ຍ
ບາງປູດ
ມັນກົດດັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກົດດັນ.
ບໍ່ໄດ້ຍິນ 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 ເຂົາບໍ່ໄດ້ຍິນດອກ.
ຢ່າມັນກ່ອນ ຜ່ານໄປໄດ້ກໍຜ່ານມາ.
ຜ່ານໄດ້ກໍຜ່ານໄປບໍ່?
ມັນຜ່ານໄປໄດ້ກໍແດກ.
ແຊບບໍ່?
ແຊບບໍ່? ໂອ້ຍ ຮ້ອນເວີຍ.
อ่ะ ราคามัน
นั่นแหละคือบ่สุก
สุก เชื่อเสี้ยนโดนนะ
บ่สุก
เอามันนามันนา
มันนาตัวนี้
แมวก็อยากเพราะแมวหอมได้แมววะ
เดี๋ยวต้อง
ผู้นึงก็นอนอยู่ในอู่นะ
อ้าวบ่ได้อันนั้นตัดตอนมันทำอีทเฮาแบบว่ากาปีกโดดๆจริงๆนะ เอาตัวนี้ขึ้นหน้าขางมันนี่โดดบ่เป็นหยัง ขึ้นหน้าขางมันแต่มันแห้งไปนะ
โอ้ยแมวก็ได้
ขึ้นบ้างไปโดดนักติ่งกันโดดบ่เป็นหยัง ตัวนี้มันก็สุกไปนะ
โอ้ เอาดีๆเด้อ
ไปเห็ดเจียวเปรี้ยวสะใจจริง
แซ่บบ่
พอดีแซ่บนะพวกนี้เข้ากันอยู่แล้ว เออติ่งกันโดดบ่เป็นหยังดอก
ตะบินผสมนี่มันบีบไปคือตัวอารมณ์ตัวมัน ผสม
เจ้าจะฝากในที่เขากำลังสีเซงกันฝากไง
ฝากไว้เด้อเบิ่งมันเฮียนเด้อ
เออ
เพราะว่าข่อยบ่ได้ไปโรงเรียน
สีเซงว่าเจ็ดเนาะ
เออ
ผมบ่ได้ไป ผมบ่ได้เบิ่งบ่ได้
จะฝากเขาเนี่ย
พอข่อยบ่ได้เบิ่งบ่เรียนเด้ออยากให้เบิ่งแหน่พอได้บอกกันเนาะ
แต่พวกเจ้าหันเบิ่งแน่ว่าซั่นซะเออเบิ่งแน่บ่เที่ยง
เออพวกเจ้าเบิ่งเพื่อข่อยแหน่
ไปสิไปเบิ่งน้ำแม่นบ่
ข่อยสิทากายน้ำข่อย
จบปีนี้เนาะ
จบปีนี้แหล้ว
ปีหน้าก็ไปเรียนต่อวิชาชีพ
เรียนต่อปีหน้า
เฮาเฮียนหยังเฮา
ปรุงแต่ง
เฮียนบิชาทั่วที ปรุงแต่งว่าซั่น จบมาก็ปรุงแนวอื่นขาย
โตจบมาเอาจบปรุงแต่งจบมาน่ะเอาเมียแต่งให้กินให้เมีย
แนววัยรุ่นมัก อืม
แม่นบ่
ปรุงแต่งแหน่ขี้งัวขี้ควายลงหน้าเนาะ ปรุงใส่กัน
ตั้งใจเรียนเด้อบ่
อ่ะจำนั่นแหละ
จบ
จำนั่นแหละ เอ้า
คือแล้ว
เป็นหยังดอกพี่น้องกินเอง
ตอนหิวเขาคือสิเป็นโรคอย่างนี้แล้ว สีดำ ฮะ แล้วเป็นตะวัน แล้วหลังเลยเหรอ แล้วมันสีดำ
สาวๆกินปิ้งเป็ดว่าซั่น สาวคนงาม ส่วนเป็นคนแทนที่เขาได้นี่มาเฮ็ดให้เขากินเนาะ
อืม เขาเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ยก็เฮานี่ได้เฮ็ด
พี่น้องเอ้ย
เอาขึ้นอีกน้อย
ตัวมันแตกใส่ที่ยามเบิดขาม กินเบียร์เบิดเครื่องปอง
โอ้
ยังบ่ทันเศร้าคุมอยู่
ป้องบีมันเถอะบ่
เออ
ป้องบีขมได้บ่
อืมได้
ข้ามซ้ำ แขนกับกำปั้นใส่แบบตุบตับตุบตับหลวน
บ่กล้าแก่เนาะคันเว้าแนวนี้
เศร้าแขนเองมัน เอาอีบ่อีบ่มันเศร้าแล้ว มันดงแดวมันดงแดว บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮา
พ่วงสิสัตว์เพราะมันดกแล้วดกแล้ว
มีแต่ไม้มีแต่ต้นไม้ มีแต่ต้นไม้ไม้ยาต้นไม้
กินถ่ากินถ่า
กินถากับยางถาคือ
ซ้
แซ่บของแซ่บ
กันอยู่บ่
ำซ้ำมันสุก
แซ่บ
ซ้ำมันสุก
ให้ว่าเอือ
ซ้ำมันสุกเบิด
ให้ว่าเอือซะมาแซ่บแท้
เสียดนี่แหละ
เช่นหนุก เช่นอุก โอ้ยปิงเป็ดสักหน่อยใช่ปะ
พออุ
อืม
พอเอว
ขาตัวนั้นอยู่
โอ้โหถามตัวนั้นอยู่เนาะ
น้ำย่อยน้ำย่อย
เปิดต้อมบ่เหิน
เปิดต้อมตัวนี้
นานสุกนานสุก
เปลี่ยนใจเย็นๆ คอยกินไปน้ำพี่น้องเลย
บ่
มันต้องกินหอนๆปิ้งเป็ดปิ้งน้ำกินน้ำ
เด้อเด้อไฟลุกเด้อเด้อ
เอาชีวิตใช่
ไฟลุกไฟลุก
ปิ้งน้ำกินน้ำมันแซ่บปิ้งเป็ด
เป็นผิวเลย
บ่
กินเป็ดหามันบาดเดียวมันสุกบ่พร้อมกันได้
โอ้ยิงโปอย่างเดียวเท่านี้เนาะ
สบาย
แม่อุกนี่ยกโป้อย่างเดียว
ของว่ามันไกลง่วงเนาะรถก็ได้
แม่ คุณยิ่งเลยดังสื่อยังเด้
ผู้หญิงวะ
โดนมันหองแน่เลยก่อน โดนหองแน่เลยก่อน
ผู้หญิงก็ได้ผู้หญิง
หึ
โดนหองแน่
อ้าว มากินได้แม่เสียน
บ่คือรถจะหรอ ตัวดังกอก
รถปูทางสเตอร์สีขาดนะ
ไปกับหัว คือกันแหละ
กินน้ำปิ้งน้ำ
ไปเตอร์กับเหียเลย
ยังแซ่บ
สเตอร์มันเพ่เดี๋ยวเอารถเขา
หัวทาบี
มาเบื้องนะ
ตีเนาะ
ว่าทาตีนโอ้โหแม่น
รีท่าตีน สุดยอดแล้วตีนเป็ดเนาะ
เป็นเป็ดท่าป่า
ตีนเป็ดนะสุดยอดแต่แมนอยู่มันบ่อยากสุดปานใด
มันคือกระจอก
สุดยามัน
เนี่ยกระจอกก็จะ
ใจหักเนาะจังไรกับเสียคือเก่า
อืม เดี๋ยวหักเนี่ยนะเนาะ ทั้งสีซัวสีดีก็หักคือเก่า
แม่น ไปเรียนไผ่กูมือก็หักคือเก่า
แต่แมนอยู่ในเพจก็ยัง
แต่ก็ยังหัก
ดีเนาะ อืมมันยังมากกว่าฉันซะ
ก็มัน
คำคมในที่ปีเจียก็ปีเป็ดปีกับ
เบิดคำคมละบัด
เบิดอะ ใส่ไปเบิดใส่ไปเบิดอะแต่
ตีนเป็ดยังมีคู่
หืม
ต้นคลิปพุ่น
ตีนเป็ดยังมีคู่ส่วนห้องกระโสดมีคู่
นี่
<laughs>
เออ ตากล่อง
ตากล่อง
ตากล่องหัวบ่อยากหักปานใดเว้ย สุดยอดมันก็คือดีนี่แล้วปิ้งเป็ดเนาะ
คัน ไปเทียบใส่งัวกับเสื้อของหายก็ได้เนาะ
ข้อยอยากกินสมองมัน
วาย เสื้อของหายผู้นั้น
ดินซูวี อาหารชั้นเลิศ
กินแบบสไตล์บ้านนอกเขาเนาะมึงติ แบบบ้านๆบ้านคักบ้านแน่ แบบ
บันยังนะบันเรา
มันเดา
เพิ่นสิบ่ได้กิน เอาเลยสิเบิด
บ่ได้กินจะได้ผุ่น
เอาเลยสิเบิดแล้ว
บ่ได้กินจะได้
ยังหลายอยู่เลย
เจ้าหน้าเพิ่นมาก็ถ่ายคลิปอีก
น้องสาวคนงามแซ่บอยู่บ่เนาะ
เจออาหารไอ้นกเอ้ย
เนอะ
เมียจะเป็นห่วงเจออาหาร บ่ต้องกินหน่อยดีแล้ว
โอ้กินตรงเข้มอิ่มบ่อิ่ม
บ่ได้แต่เธอกินข้าวสองจาน
โอ้สุกเลยเนี่ย มันจวดๆเลยลูกมาซับเลย
สับไงพี่น้อง
มันเค็มเจี๊ยบเลย
ทำยังไงวะ
เคยทีหนึ่งโป๊กหลุดเฮ้อ
โอ้มีเจียวเนาะ
คอยมันจะมันหักเลย
เจียวเด็ด
เจียวสูตรเด็ดบ่
ใส่หัวแข็ง
อุ้ยทานจนสวง โอ้ เมียดเอาวะ ผู้ใดดูในเมียเดี๋ยวสิเป็นจังซี่แหละพี่น้อง ที่เขาข้ามซ้ำกับปั่นพุ่น ท่านผู้บ่ท่านได้สร้างพวกสิประมาณนี้นะนี่ก็กินคอยยอมๆก็นี่อายเขินๆจักหน่อย ใจเราบ่
แต่อย่า ไฟไหม้ไฟไหม้
ไอ้อัน
อันใช่ อันนักเกียรติ บ่แม่นอันกาฬสินธุ์ติ
นี่แหละอันแก่ๆมันนี่แหละ
เนาะบ้านหน้าเฮาก็ส่ำนี้แหละเนาะ บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮาเพิ่นว่า สิซ้ำบ้านเขาบ่ได้เด้เพราะว่ามันคนละบ้านเด้ สิคือบ้านเขาบ่ได้
บ่ได้เลย
เขาว่าหยังก่อเขาว่าหยังก่อ
ลิขสิทธิ์ก็อีก
เฒ่าบ้านหมู่บ่คือเฒ่าบ้านโต เป็นหยังมันคนละบ้าน สิจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
ขอเวลากินข้าวก่อน บ่ได้กินข้าวหิวข้าว อาสันนี่แหละ
คิดฮอดบ้านก็มาอยู่บ้านเนาะ
หอมปากหอมคอเฮา ปิ้งเป็ดนี่แหละบ้านเฮามันก็สุดยอดแล้ว
คิดฮอดบ้านก็มาอยู่บ้านมากินปิ้งเป็ดอยู่บ้านเด้อ
กินเป็ดแล้วบัด
แต่หมอนี่ยังมาอยู่บ้าน ช่องมือกับซีนี่อีก <laughs> บ้านน่ะมาคือหอ คือหอมาข้าวหนึ่งเนาะ
พอได้บ้ามาบาทนะ
เป็นตกใจ
คือหอดบาท
มาหาเพิ่นแหน่พ่อแม่
บ่
เออ พ่อแม่เพิ่นชา
เอาขึ้นหอดบาทเนาะบ่ได้ขึ้นหาพ่อแม่เนาะบ่ได้ขึ้นหอดพ่อแม่
บ่ คือหอพ่อแม่ก็มาหาเราเนี่ยเอาเงินมานำได้
เดี๋ยวสิได้ขายเขาเมื่อทรงดูอีก
ค่าสัตว์เอาเงินค่ารถ คุณแม่ของเขา
เออก็สันตายอีก
โอเคโอเคขอบใจหลายเด้อที่เขามาเบิ่ง บ๊ายบาย บ๊ายบายติ จุ๊ดจุ๊ด
เอามา
แกงเก่าแล้ว
มันคุ้มอยู่ว่าเห็ดจีบมึงนี่วะ
อดเอาอดเอาจังหน่อย
โอ้บ่ไหวเว้ย
จังน้ำกระยายดอก จังน้ำกระสองง่ายดอก จะยามได้แต่อีก10 ปีอยู่นะ <laughs> เอาตายตาย